หลังจากที่เรานะครับพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซไป 2 ประตูต่อ 0 เรื่องร้ายๆมันก็ยังมีเรื่องดีครับผม เพราะล่าสุดนักข่าวชื่อดังนะครับจากเยอรมนีนะครับรายงานว่ามาทิสแตลกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนยูเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการเจรจาเป็นรูปธรรมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกและแมนยูกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแมนยูยื่นข้อเสนอยืมตัวแต่บาเยิร์นมิวนิกปฏิเสธทันที เพราะต้องการให้มีการใส่เงื่อนไขออปชั่นซื้อขาดไว้ด้วย ซึ่งการเจรจายังคงดำเนินต่อไป แต่ประเด็นสำคัญคือตอนนี้แตลเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับผม โอเค อย่างที่ผมบ่นนะครับว่ากองหน้าเราอ่ะ มันไม่มีแล้วกองหน้าที่เป็นตัว striker อ่ะถ้าแตลมาผมรู้สึกว่าแตลจะเพิ่มมิติในการเล่นในแผงหน้าเราให้มันดีมากขึ้นกว่านี้ และจะเพิ่มมิติในเรื่องของการยิงประตูได้มากกว่านี้ยังไงครับผมมาทิสแตลผม ขอต้อนรับนะครับ สู่โรงละครแห่งความฝันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกันครับผม